ญาติโยมทุกท่านนะวันนี้ ช่องพุทธธัมมสถานคลองหกกับช่อง Wonder Happen นะ พระโพธิสัตว์นอนดำริคิดว่านะ เราครองราชสมบัติอยู่ยี่สิบปีหมกไหมอยู่ในอุสธนรก แปดหมื่น ปีบัดนี้เราเกิดในเรือนโจรนี้อีกแม้พระบิดาของเราเมื่อวานนี้เมื่อเขานำโจรมาสี่คนก็ตรัสพระดำรัสรุนแรงถึงปานนั้นอันจะทำให้ตกนรกเรานั้นไม่ต้องการราชสมบัติอันจะนำความพินาศอย่างใหญ่หลวงซึ่งยังไม่ปรากฏนี้มาเราจะพึงพ้นไปจากเรือนโจรนี้ได้อย่างไรหนอ ลำดับนั้นเทพธิดาองค์หนึ่งได้ปลอบพระโพธิสัตว์ว่าพ่อเตมียกุมารพ่ออย่ากลัวเลยความปลอดภัยจะมีแก่ท่านเพราะอธิษฐานองค์สามนะ พระมหาสัตว์สดับดังนั้นมีพระประสงค์จะพ้นจากความพินาศคือราชสมบัติจึงทรงอธิษฐานองค์สามตลอดสิบหกปีด้วยความอธิษฐานไม่หวั่นไหวเลยดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า พระบิดารับสั่งให้ตั้งเศวตฉัตรให้เลี้ยงดูเรานะผู้เป็นบุตรสุดที่รักอันได้โดยยากเป็นอภิชาตบุตรทรงไว้ซึ่งความรุ่งเรืองบนที่นอนในการนั้นเรานอนอยู่บนที่นอนอันอ่อนนุ่มตื่นขึ้นแล้วได้เห็นเศวตฉัตรอันเป็นเหตุให้เราไปสู่นรก ความสะดุ้งหวาดกลัวเกิดขึ้นแล้วแก่เราพร้อมกับการเห็นเศวตฉัตรนั้น เราถึงความตัดสินใจว่าเมื่อไรหนอเราจึงจะเปลื้องราชสมบัตินี้ได้ เทพธิดาผู้เป็นสหายโลหิตของเรามาก่อนผู้ใคร่ประโยชน์ต่อเรานางเห็นเราประกอบด้วยความทุกข์จึงแนะนำให้เราประกอบด้วยเหตุสามประการว่า ท่านจงอย่าแสดงความเป็นบัณฑิตอย่าฉลาดนะจงแสดงความเป็นคนโง่แก่ชนทั้งปวง ชนทั้งหมดนั้นก็จะดูหมิ่นท่านประโยชน์จะมีแก่ท่านด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเทพธิดากล่าวอย่างนี้ว่าเราได้กล่าวคำนี้ว่านางเทพธิดาข้าพเจ้าจะทำตามคำที่ท่านกล่าวกับเราฉันนั้น ท่านผู้ปรารถนาประโยชน์ เป็นผู้ใคร่ความเกื้อกูลแก่ข้าพเจ้าแม่เทพธิดาเราครั้นได้ฟังคำของเทพธิดานั้นแล้วเหมือนดังได้พบฝั่งสาครล่าเริงยินดีด้วยอธิษฐานองค์สามคือเราไม่เป็นคนใบ้เราก็จะทำให้เป็นคนใบ้นะเราไม่เป็นคนหนวกเราก็จะทำแกล้งเป็นคนหนวกเราไม่เป็นคนง่อยเปี้ยเดินไม่ได้นะเราก็จะ แกล้งเป็นคนง่อยเปี้ยเดินไม่ได้เหมือนกัน
อืม แกล้งเป็นเดินไม่ได้แกล้งเป็นทำอะไรไม่ได้ไม่ช่วยตัวเองอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เออ อันนี้น่าคิดนะในเรื่องนี้โดยปกติถ้าเราคุยว่าเกิดเป็นคนรวยเกิดเป็นคนมีอำนาจเขาจะบอกว่านั่นก็ดีสิเกิดมาไม่ต้องทำอะไรเลยมีอำนาจทำอะไรก็ได้สบาย ใช่ป่ะอยากจะทำอะไรก็ทำ ถูกป่ะแต่มุมนี้เป็นมุมตรงข้ามเลย ในสิ่งที่ชาวโลกเขาเห็นว่าเกิดมาเป็นผู้เป็นในยุคนั้นก็คือพาราณสีเนาะ ก็เหมือนกับเกิดเป็น ประธานาธิบดีอเมริกา ถ้าเปรียบเทียบไปฟังคือได้ตำแหน่งประธานาธิบดีอเมริกาคืออำนาจเยอะมาก วางกันเถอะเพราะฉะนั้นชีวิตจริงของกษัตริย์ยุคโบราณก็ถ้าดูโดยมุมมุมแบบทั่วๆไปที่เรา ในยุคโบราณทั้งหลายก็คือกษัตริย์จะมีภรรยาเยอะวันๆก็มีนางสนมกำนันคอยขับร้อง เล่นประโคมดนตรีสารพัดจะเป็นใช่ไหม ถูกไหมแล้วมันน่าจะดีนี่ ถูกปะแต่ความจริงคนไปเกิดเป็นกษัตริย์ก็คือคนที่ต้องรับผิดชอบการบริหารทั้งประเทศมันหมายถึงทั้งรบ ถูกปะทั้งนโยบายทั้งทำโทษสารพัดอย่าง ก็คือ ทั้งต้องจัดการคนโกง โกงตัวเองถูกปะ สารพัดจะทำจริงไม่จริงต้องบังคับให้คนมาทำงานให้เราถูกปะเพราะเป็นพระราชาไม่ต้องจ่ายนี่ ถูกปะบังคับเอาเลยออกกฎหมายบังคับเอาเลย ถูกไหม เออเพราะฉะนั้น ไม่ได้ตำหนิยุคนี้นะแต่พูดถึงยุคโบราณนะ <laughs> เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันที่มันจะเกิดบาปกันในพวกกลุ่มผู้นำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น แบบ สมบูรณาญาณสิทธิราชย์เป็นประชาธิปไตยเป็นคอมมิวนิสต์เป็นเผด็จการเป็นอะไรก็เถอะถูกไหมมันก็เกิดได้ทั้งนั้นนะ ถ้าเรามองแบบมองแบบมองยุคโบราณมาเป็นยุคนี้แล้วก็มองความเป็นความเหมือนกับความต่างใช่ปะถ้าเป็นผู้นำผู้นำที่มีอำนาจยังไงก็ต้องเป็นเหมือนกันทุกคนจะเป็นระบอบไหนก็เป็นเหมือนกันทุกคน ถูกไหม ก็แค่นี้ เวลาเรารู้จักประวัติศาสตร์เรื่องพวกนี้นะแต่โชคดีที่ชาดกพวกนี้ไม่พูดแต่ฝั่งที่คนในโลกใบนี้ชอบกันคือมีอำนาจแล้วมันยิ่งใหญ่นะ
อืม
ชี้เป็นชี้ตายคนได้สั่งใครก็ได้แต่ทั้งหมดกลับกันเขาบอกว่าไอ้ที่ทำน่ะ มันมีแต่บาปนะ มันจะพาเราไปชิบหายนะ ถูกไหม ลองนึกถึง ถอยๆไปไกลๆที่อเมริกาอย่างนี้แล้วกัน อย่าไกลประเทศมาก โอ้โหยิ่งใหญ่มากเลย เลิกทาสลิงคอล์นปะ ชื่อใช่ลิงคอล์นปะ
ได้ใช่ใช่ครับ
อืม
ครับมาครับ
ตายกันเท่าไหร่ ด้วยด้วยความยิ่งใหญ่ของแกที่แกเลิกทาส รูสเวลต์ว่าที่ทำให้อเมริกาขึ้นมายิ่งใหญ่ ต้องทำบาปเป็นขนาดไหน
อืม
ถูกปะความยิ่งใหญ่มากับบาปอะ
อืม
ถูกปะแต่เราก็จะเห็นความยิ่งใหญ่มันโอ้โหมัน หอมหวานมากแต่บาปที่ได้อะ เพราะคนยุคนี้ไม่เคยรู้เลยหรือคนยุคไหนก็ตามที่ติดในความหอมหวานของทรัพย์กับอำนาจ ไม่รู้เลยว่าหลังจากนั้นเธอจะไปโดนอะไรต่อ สังสารวัฏมันจึงน่ากลัวไง มันวน มันวน จากสูงสุดก็แกว่งลงมาหาที่ต่ำสุดแบบที่เธอบอกว่าทำไมชีวิตผมเป็นแบบนี้ ชีวิตจริงของสังสารวัฏเป็นอย่างนี้จริงๆสำหรับคนไม่รู้เรื่อง เพราะเมื่อได้ดีก็ประมาทประมาทก็คือไปทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม แล้วพอกราบกรรมให้ผลก็ พอตอนตกต่ำก็โอ้ยใช่ไหม อยากรู้ว่าทำไมชีวิตเราช่างลำบากทุกข์ยากก็ไปยอม อยากรู้อยากเข้าใจให้คนนู้นคนนี้คนนั้นสอนถ้าได้เจอคนสอนดีๆคือให้รู้จักทำบุญสุดท้ายชีวิตก็ไต่ขึ้นมาใหม่ พอไต่ขึ้นมาปุ๊บเป็นไงประมาทใหม่ชูใหม่ ก็อยู่แค่นี้ ไม่ใช่แต่ชาติเดียวสังสารวัฏเป็นอย่างนี้จริงๆ ใช่ปะ บางคนเคยเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ สามชาติถัดชาติถัดไปตกนรก พ้นจากนรกเป็นเปรตพ้นจากเปรตเป็นหมาขี้เรื้อน ถ้างั้น ไม่ต้องเป็นเปรตกับสัตว์นรกชาติถัดไปนู้นนะที่เป็นหมาขี้เรื้อน ถ้ารู้ว่ายิ่งใหญ่ขนาดนั้นฆ่าใครก็ได้แล้วสุดท้ายกลายเป็นหมาขี้เรื้อนเอาไหม ไม่เอา จะไม่ยงสมชาย
ครับ
ขอเป็นมนุษย์อย่างนี้ดีกว่า
ดี
ไม่ต้องรวยดีกว่า ถูกปะไม่ต้องมีอำนาจดีกว่าถูกปะ เพราะว่าเห็นนะแต่เพราะแต่ทำไมมันถึงแกว่งถ้าตอนมีอำนาจมันก็มันก็คิดแบบนึง ตอนไม่มีอำนาจก็คิดอีกแบบนึงธรรมชาติของคนจริงปะเพราะจริงๆถ้าเราเข้าใจหลักการธรรมชาติของมนุษย์นะเยนิม เยนิมเข้าใจอยู่แล้วล่ะคืออะไรเมื่อเราโดนสิ่งเร้าอย่างไหนเราก็ไปอย่างนั้น ถ้ามีคนมาพูดกับเราดีเราสบายใจไหม เราฟังธรรมอยู่เรารู้สึกเข้าใจเลยปะ
เข้าใจ
แต่ถ้าเรารู้สึกขนาดถ้าสมมติตอนนี้แทนที่จะพระครูบาอาจารย์จะมาเทศให้ฟังกลับเปิดเปิดตลกให้ฟัง คนละฟิลนะในช่วงเวลาเดียวกันก็จริง นั่งอยู่กลุ่มคนเดียวกันแต่ถ้าเรื่องสมมติอาตมาไม่เปิดตลกอะไรอาตมาพูดตลกให้ฟังแทน ความรู้สึกมันคนละเรื่องนะ ถ้าอาตมาพูดปลุกระดมอะไรให้มันเป็นอะไรที่ไม่ดีสักอย่าง จิตใจก็ไปอย่างนั้นถูกไหม เพราะเพราะจริงๆจิตมนุษย์เนี่ยมันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมกระตุ้นนะ เราเข้าใจว่าเราคือเราแต่ความจริงมันไม่เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนเลย นั่นคือความจริงแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้น อ่ะต่อ
พระมหาสัตว์ทรงตั้งอยู่ในในที่เทพธิดาให้ไว้แล้วทรงแสดงพระองค์ ด้วยความเป็นใบ้เป็นต้นตั้งแต่ปีที่ประสูติเลยทีเดียวพระมารดาพระบิดาและพวกสนมเป็นต้นคิดว่าธรรมดาปลายคางของคนใบ้ช่องหูของคนหนวกมือเท้าของคนง่อยเปี้ยไม่ได้เป็นอย่างนี้ ในเรื่องแบบนี้เราจะต้องทดลองดูนะบางครั้งเราจะต้องสงสัยเนาะใช่ไหมสงสัยไหมถ้าเกิดลูกเราเฮ้ยลูกเราทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้ใช่ไหมล่ะเออเพราะว่ามันมีลักษณะของคนที่พิการเลยอย่างเงี้ยนะอืม เราจะทดลองด้วยน้ำนมก่อนนะจึงไม่ให้น้ำนมตลอดวันไม่ให้เด็กกินนมเลยนะตั้งแต่ขวบนึงเนาะไอ้ไอ้หนึ่งเดือนพระกุมารนั้นแม้ซูบซีดก็ไม่ได้ร้องเพื่อต้องการน้ำนม หิวเด็กก็จะร้องใช่ไหมเออ ลำดับนั้นพระมารดาของพระกุมารทรงดำริว่าลูกของเราคงหิวพวกเจ้าจงให้น้ำนมแก่ลูกเราเถิดแล้วให้พวกนางนมแม่นมนั้นให้น้ำนมพวกแม่นมไม่ให้นมน้ำนมเป็นระยะระยะอย่างนี้แม้ทดลองอยู่อย่างนี้หนึ่งปีก็ยังไม่เห็นช่องทางหรือไม่เห็นพิรุธเลย
ยังนิ่งคือ คือให้ ช่วงจังหวะให้มันหิวบ้างเผื่อจะขยับมือขยับเท้าหรือร้องขึ้นมาบ้าง แต่แกจงใจไม่ขยับได้จริงๆทำได้ไหม เนี่ยไอ้พวก ที่เรากำลังคุยว่าการบำเพ็ญบารมีเนี่ย จะสังเกตเงื่อนไขของการทำของเขาไม่ได้ทำเพื่อประชดประชันใคร ไม่แต่เพราะเขาเห็นโทษ เขาเป็นเรื่องปัญญาล้วนๆนะเขาไม่ได้โกรธเกลียดใครเขาไม่ได้ต้องการน้อยใจใคร แต่ที่เขาไม่ทำเพราะเขารู้ว่าถ้าทำต่อไปเขาจะต้องไปเจออะไรแล้วเขาต้องเกิดอกุศลจิต ความคิดเขาจะเป็นบาปเขากลัว เราเคยกลัวบาปขนาดนี้ไหม เออ หิวก็ยอมเดี๋ยวมาฟังต่อ
อืมอ๋อแสดงว่าถ้าเป็นอธิษฐานองค์สามเนี่ยก็คือจะไม่ได้ขึ้นของราชย์ว่างั้นเถอะใช่ไหมเขาจะจะไม่เป็นพระราชจะได้ไม่เป็นราชาอย่างนี้นะ
จะใช่ ถ้าถ้าเป็นคนขยับตัวไม่ได้พูดไม่ได้
อ่า
เหมือนกับ ซากศพใครจะให้เป็นพระราชา
อืม
ถูกไหมเขาก็ต้องการแค่นี้ ถูกไหม ทำได้ไหมยายนิ่ม ไม่กลับบ้านแล้วจะทำเป็นง่อยเปี้ยเสียขาอยู่นี่แหละ
บ่บ่บ่
ตอนนี้ตอนนี้ทำเป็นง่อยได้อยู่
อ๋อทำเป็นง่อยตอนฟังธรรมเท่านั้นนะ
อืม แต่นั้นนะพวกแม่นมก็คิดว่า
ไม่ง่วงบ่
ธรรมดาเด็กย่อมชอบขนมและของเคี้ยวนะชอบไหมชอบพลาผลชอบของเล่นชอบอาหารนะจึงนำของเหล่านั้น จึงนำของปลอบใจเหล่านั้นเข้าไปให้นะปลอบใจด้วยการทดลองก็ไม่เห็นช่องทางตลอดห้าปีเอาของไปหลอกล่อแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
คือแต่ละปีก็ทำแต่ละอย่างนะปีที่หนึ่งคือให้อดน้ำนมบ้างปีที่สอง
อืม
เอาของเคี้ยวไปให้กินไปปีที่สามของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม ปกติเด็กเอาไปหยอกเอาไปล่อนี่ก็เสร็จเลยนะใช่ไหม ไม่ค่อยเหลือ
และที่น่าแน่นอนตอนเด็กๆอย่างเงี้ยมันต้องมีคนไปแย่ถูกไหม อุ้มมาแย่หยอกโน่นนี่นั่นแล้วแกก็ไม่ยิ้มได้อะ จี้ก็ไม่ โดนจี้เอวจี้อะไรแกก็เฉย ข่มความรู้สึกไว้หมดตลอดเวลา
อืม
ถ้าเรารู้จักทำอย่างนี้เป็นชีวิตมันสุขเลยนะ ปัญหาในชีวิตมันลดลงอย่างมหาศาลเลยนะ ถูกปะไม่ต้องได้ขนาดท่านเอาครึ่งหนึ่งของแกก็พอ ใช่ปะไม่ถึงกับไม่ต้องขยับมือขยับเท้าแค่ หุบปากไว้บ้าง เรื่องไม่ควรพูดอย่าพูดเรื่องไม่ควรแสดงออกอย่าแสดงออก ใช่ปะชีวิตเราจะผาสุกขึ้นมาอีกเยอะเลยนะ
อืม นะทดลองอยู่ห้าปีครั้งนั้นพวกแม่นมก็คิดว่าธรรมดาเด็กย่อมกลัวไฟกลัวไหม อ่าถ้าคนมีลูกเนาะ เราก็กลัวนะจริงๆนะเออเด็กก็กลัวช้างตกมันกลัวไหมเราก็กลัว
เออ
นี่ก็คือกลัวไฟก็คือเขาลองปีหนึ่งเลยนะก็คือเอาเด็กไป นี่เขาย่อไง
อ่า
เรื่องที่เล่าทั้งหมดคือย่อมันมีเรื่องเต็มอยู่คือเด็กกลัวไฟก็เอาบ้านมา แล้วก็เด็กไปวางแล้วก็เผาไฟ จนมันจะไหม้จนถึงมาถึงตัวเด็กถึงค่อยเอาคนวิ่งไปเอาออก เงาไหมให้มันร้อนแล้วให้มันกลัวมันก็ไม่กลัวมันก็นอนนิ่งๆอยู่อย่างนั้นนะอยู่ในบ้านที่ถูกไฟไหม้
เออทำไมเขาทนได้อะครับอาจารย์
เป็น ก็ เพราะเขาไม่ต้องการให้อกุศลจิตเขาเกิด เขาเห็นโทษเขามีปัญเขามีความรู้ที่รู้ว่า เฮ้ยถ้าปล่อยให้กุศลจิตเกิดสังสารวัฏก็คือต้องไปตายไปเกิดในนรกอีกนะ อย่าลืมนะว่าเขาจำได้ว่าก่อนหน้านั้นเขาเป็นเทวดาก่อนเป็นเทวดาเขาตกนรกมาก่อน
อืม
เขา เขานึกออกว่านี่มันพูดสั้นไงแต่ความจริงเวลานึกออกคือมันจำได้ว่าตอนนั้นมันทรมานขนาดไหน ตอนที่เอาไฟโดนไฟนรก อยู่ในกระทะทองแดงแล้วก็โดนต้มอยู่ใน กระทะทองแดง มันทรมานขนาดไหนตลอด แปดหมื่น ปี
อ๋อแสดงว่าอย่างเงี้ยน้อยเล็กน้อยมาก <laughs> ไอ้นั้นหนักกว่าเยอะอย่างนี้นะ
เข้าใจยัง
อืม
เขาเลยบอกว่าทำแค่นี้แล้วไปโดนขนาดนั้น
อืม
โอ้ไม่คุ้มเลยอ่ะ เป็นเทวเป็นพระราชายี่สิบปี ไปตกนรก แปดหมื่น ปีมันไม่คุ้มกันสุดๆจริงๆสังเกตนะเขาจึง แค่นี้กระจอก
อืม
ใช่ไหมสิบหกปีที่เขาสุดท้ายเขาหลุดมาได้กระจอกมาก
อืม
กับ แปดหมื่น ปีกับสิบหกปีมันคนละขุมกันเลยคนละเรื่องกันเลย
อืม
เลยเขาบอกว่ามีอะไรนะช้าง
มีช้างตกมัน
มัน
ช้างตรงมันก็คือเขาเด็กไปวาง ใช่ไหมตอนเจ็ดขวบแล้วมั้งเนี่ยตอนเจ็ดขวบ
อ่า ช้างตกมา
เขาก็เด็กไปตั้งเพราะแกไม่ยอมขยับเขยื้อนใช่ไหมเขาก็เด็กไปวาง เด็กมันก็นอนแผ่อยู่กันนะ เขาก็ปล่อยช้างตอนมันวิ่งไล่มา ให้เด็กเห็นแล้วก็วิ่งไปจนจะเอาขาเหยียบ เงี้ยแล้วก็พอจะเหยียบจริงก็ให้ช้างหยุดขาเด็กก็นิ่ง ไม่ขยับเขยื้อนเป็นเราอย่าว่าขาช้างเลยมั้ง
ได้เสียงมาก็ดีแล้ว
ไม่ต้องขาช้างอะไรมั้งสมมติให้ละพีนอนให้ โยมสมชายทำท่าจะวิ่งไปเหยียบ ใช่ไหมหรือโยมสมชายนอนให้ละพีวิ่งทำท่าจะวิ่งไปกระโดดทับ
อืม
หลบทันทีเลยใช่ไหม
อืม
เออ ถูกไหมอันนี้เขาแบบเขาปล่อยเลยอ่ะเขาบอกว่าดีตายก็ ไม่เป็นไรเขาไม่กลัวตาย อย่าลืม ในเรื่องคือเขามีกำลังสติปัญญาสูงนะพอเขาระลึกชาติได้เขารู้ว่าบาปบุญคุณโทษคืออะไรนะอย่าลืมเรื่องนี้
อืมอืม นะ
อันนี้คือพระพระราชาเป็นคนสั่งให้ทำ
เอา
ใช่
อืม
พ่อสั่งให้ลองทดลองโดยมีคณะคณะพวก
มี อำมาตย์
ใช่พวกปุโรหิตพวกอาจารย์คณะคณาจารย์ทั้งหลายบอกว่าต้องทดลองมันไม่ใช่ความจริงหรอก
อืม
คนหนวกมันคนหูหนวกมันไม่ใช่หูแบบนี้คนเป็นใบ้ลิ้นมันลิ้นกับคางไม่ได้เป็นอย่างนี้คน
อืม ไม่เปี้ย
ง่อยเปี้ยเสียขามือเท้าไม่ได้เป็นแบบนี้ซะหน่อยถ้ามือขยับไม่ได้มันต้องไม่ใช่แบบนี้นะ
อืม
โครงสร้างมันไม่ใช่อ่ะ
แล้วแล้วแล้วพระราชาเขาเขาไม่เป็นห่วงลูกว่าจะมันพลาดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาฝึกก่อนไง
อ๋อมีทดทดสอบก่อน
เขาเช่นช้างเขาฝึกมาก่อนเดี๋ยวเขาปล่อยงูใส่อีกนะ
อืม มีปล่อยกลัวงูอีกปีหนึ่งแต่ละอย่างปีหนึ่งนะไม่ไม่ได้ครั้งเดียว
อย่างละปี สิบหกด่านสิบหกปีไม่ได้ทำครั้งเดียวเลิกนะทำทั้งปี
ทำทั้งปี
สามสี่ห้าวันไปเอาทีเอาสามสี่ห้าวันไปเอาที
อืม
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 นะ
อ่ะต่อ
ถ้าบิณฑบาตเจองัวเนี่ยย่านเลยนะ <laughs> งัวกับพระเนี่ยไม่ไม่ถูกกัน
อ๋อเหรอ
เออมันรบกวนตาเขาไงเขาจะไล่ขวิดเอา นะ เอ่อแล้วก็เอากลัวเอางูนะเอากลัวงูไปแย่นะคนเงื้อดาบเงื้อดาบจะฆ่ามันเถอะนะอืม
งูก็คืออย่างที่บอกก็คือก็ปล่อยงูทำท่าจะไปฉก
อืม
อืมเอาไม่ใช่ตัวเดียวด้วยปล่อยไปเยอะๆเลยให้มันไปเลื้อย เป็นเราทำไมเอาเอางูไปเลื้อยใกล้ๆเราเป็นเลื้อยบนตัว
เอางูมาเลย
ถอย
เรา
แล้ว
สะบัดแล้วใช่ไหม
เออ
แล้วก็อะไรเอาคนเงื้อดาบให้คนทำท่า
เราก็ต้องป้องใช่ไหม
ถือดาบมา
อืม
แล้วก็วิ่งมาจากไกลทำท่าเหมือนตีรันฟันแทงกันวิ่งมา มึงมึงมึงเอาแต่นอนกูจะฆ่ามึงนะวิ่งเข้าไปหา จนทำท่าเงื้อดาบฟันจนถึงคอแล้วจึงหยุด ไม่เสียวเลย
อืม
อันนี้เราโดนโดนตั้งแต่ด่านแรกแล้วนะ
เอาต่อ
อืม
ฉันว่าด่านที่น่ากลัวที่สุดของฉันเนี่ยเดี๋ยวจะอันนี้ฉันฉันรู้สึกเดี๋ยวเขาจะอ่านคือเอาน้ำเอาน้ำผึ้งมาทาตัว
อืม
อ๋อให้มดมากิน
แล้วให้แมงวันตอม
รู้สึกนะ ก็ธรรมดานะเขาบอกว่าถ้า เราจะทดลองด้วย เหตุผลเหล่านี้นะจึงตระเตรียมเรื่องดังกล่าวโดยที่ไม่ให้เกิดอันตรายแก่พระทารกเอ้ยแก่พระกุมารด้วยอาการเหล่านั้นแล้วก็เพิ่มแสดงอาการอันน่ากลัวให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ พระมหาสัตว์คิดยังไงเรามาดูกัน พระมหาสัตว์ทรงรำพึงถึงภัยในนรกนะจึงไม่หวั่นไหวนรกหนักกว่าเยอะ ด้วยทรงเห็นว่านรกน่ากลัวยิ่งกว่าร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่า
อืม
พวกแม่นมทดลองอยู่แม้อย่างนี้ก็ไม่เห็นช่องทางจึงคิดว่าธรรมดาเด็กต้องการดูมหรสพจึงให้สร้างโรงมหรสพ เอาม่านกั้นพระมหาสัตว์แล้วให้ประโคมด้วยเสียงสังและเสียงกลองให้กึกก้องเป็นอันเดียวกันในทันทีณข้างทั้งสี่ของพระกุมารผู้ไม่รู้เรื่องเลยจุดตะเกียงครับ
แต่ แต่จะลืมบอกไปว่าจริงๆเขาไม่ได้เอาองค์เดียวนะเขาเอาเตมียะกุมารมาด้วยแล้วก็เอาเพื่อนๆอีกห้าร้อยมารวมกัน แล้วก็โดนพร้อมกันเพื่อนๆก็แตกคือหนีหมดเลย
เด็กอื่นเนี่ย
อ๋อ
ใช่เพราะเขามีบริวารอีกห้าร้อยคนทุกด่านเขาเจอมาด้วยกันห้าร้อยคน แต่เช่นด่านขนมเด็กก็กินด่านอะไรเด็กคนอื่นเขาทำหมดเช่นด่านเผาไฟเด็กก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง ด่านคนคนถือดาบเงื้อมาเด็กอีกห้าร้อยก็วิ่งหนีกันหมดมีเตนะกุมารเท่านั้นที่นิ่งตลอด เออเอออย่างเงี้ยเราเราก็จะคือมันต้องสร้างบรรยากาศนะเห็นไหม
เออ
อ่าต่อต่อต่อ
นะ เขาบอกว่าเอาน้ำอ้อยนะมีอีกวิธีการหนึ่งเอาน้ำอ้อยทาทั้งตัวให้นอนในที่ที่มีแมลงวันชุมไม่ให้อาบน้ำเป็นต้น ลองไหมมันจะอึดอัดขนาดไหนเนาะมาแมลงวันมาตอมร่างกาย
อืม
จะขยับไหมนะ โอ้ทรมานนะอันนี้ทรมาน
ไม่ต้องแล้ว เข้าหูเข้าตา
เออนั่นแหละเคยเคยใช่ไหมเออเหมือนแมลงหวี่นะมาตอมหน้าตอมตาอะไรประมาณเนี้ย อืม
แล้วเอาน้ำผึ้งมามาทาก่อนนะเอาน้ำน้ำอ้อยมาทาก่อนเรียกตัวสองตัวแล้วนะ
น้ำอ้อย <laughs> มาเป็นฝูง <laughs> นะ ก็แล้วก็ข้าวเอาไปนอนไม่ไม่ยอมทำความสะอาดเนาะให้นอนอุดบนอุจจาระปัสสาวะอย่างนั้นแหละไม่ให้ขยับตัว
อืม
ดูซิว่านอนจมอึจมฉี่เนี่ยจะเป็นยังไงนะเสียดสีด้วยการเยาะเย้ยถากถางนะเข้าไปคอยดูกุมารบนอุจจาระปัสสาวะนะด่าพระกุมารซึ่งนอนจมมูดและกีดคืออึแล้วก็ฉี่นั่นเองเนาะทำกระเบื้องไฟไว้ใต้เตียงแล้วเผาให้ร้อนบ้าง แม้จะทดลองด้วยอุบายหลายๆอย่างอย่างนี้ก็ไม่เห็นช่องทางของพระกุมารนั้นคืออธิษฐานองค์สามนะอย่างเหนียวแน่นไม่ขยับตัวเลยไม่ร้องไม่อะไรเลย พระมหาสัตว์นั้นทรงรำพึงถึงภัยในนรกเท่านั้นในที่ทั้งปวง ไม่ทรงทำลายการตั้งใจไม่ไหวติง พวกแม่นมทดลองอย่างนี้ถึงสิบห้าปี คั้นพระชนได้สิบหกพระพรรษาสิบหกปีนะอายุ
ด่านสุดท้ายนี่ ต้องถาม ทั้งสามว่าถ้าตัวเองไปเจออย่างนี้จะทนไหวไหมเยนนิ่มเยนนิ่มวันก่อนเขาบอกว่าเขาจะเป็นผู้ชายชาติหน้าแล้วเขาจะไปหลอกผู้หญิง เข้าต่อ
นะ เขาบอกว่าแม่นมก็คิดว่าคนวัยหนุ่มสิบหกปีเนี่ยนะคนง่อยเปี้ยก็ตามคนใบ้คนหนวกก็ตามจะไม่กำหนัดในสิ่งควรกำหนัดจะไม่อยากเห็นในสิ่งที่ควรเห็นย่อมไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเราจะหานาฏศิลป์มาทดลองพระกุมารจึงเอาน้ำหอมอาบพระกุมารประดับประดาดุจเทพบุตรเชิญขึ้นบนปราสาทอันมีแต่ความบันเทิงเบิกบานอย่างเดียวด้วยดอกไม้และของหอมและพวงมาลัยเป็นต้นเหมือนเทพวิมานเลยทีเดียว
อืม
ให้สตรีล้วนมีรูปร่างงดงามแพรวพราวด้วยเสน่ห์เพียบเปรียบดังเทพอัปสรคอยบำเรอว่าพวกเจ้าจงให้พระกุมารอภิรมย์ด้วยความเป็นของเที่ยงเป็นต้น สตรีเหล่านั้นต่างก็พยายามเพื่อจะเข้าไปทำตามนั้นเพราะพระองค์สมบูรณ์ด้วยพระปัญญาพระกุมารจึงทรงกั้นลมอัสสาสะปัสสาสะ กั้นลมหายใจเข้าออกนะด้วยทรงหวังว่าสตรีเหล่านี้อย่าได้สัมผัสร่างกายของเราเลย
คือถูกไหมเป็นเราเราจะไหวไหมเนี่ย แล้วพี่สมชาย เขาเขาจับเราแต่งตัวให้ดีแล้วก็เอาผู้หญิงเยอะๆมา กอดรูปกอดรูปคำเราไม่เลิกอยู่นั่นนะ อืมแต่พระโพธิสัตว์เขารู้ว่าทำไงดีก็กั้นลมหายใจซะ ถ้าไม่หายใจซะจะรูปรูปคำคำเราไปเรื่อยๆตัวเราก็เย็นลงเรื่อยค้ำลงเรื่อยมันก็ตกใจหนีเอง
ยากไหม สตรีเหล่านั้นเมื่อไม่ได้สัมผัสร่างกายของพระกุมารนะ จึงคิดว่าพระกุมารนี้มีพระวรกายกระด้างคงไม่ใช่มนุษย์เป็นแน่คงจะเป็นยักษ์จึงพากันกลับไป
ตกใจกลัวก็เลยหนีอุ้ยทำไม ตัวเย็นตัวเริ่มแข็งเพราะไม่ยอมหายใจ จงใจกั้นลมหายใจจนฝั่งนั้นก็จับอยู่แล้วตัวเย็นน่ะตกใจอ่ะมันเป็นไม่ได้ไงเนี่ย หนีกันหมด
พระ มารดาพระบิดาไม่ทรงสามารถที่จะจับพิรุธได้ด้วยการทดลองใหญ่สิบหก สิบหกปีเลยทีเดียวด้วยการทดลองเล็กๆน้อยๆอีกหลายอย่างตลอดสิบหกปีอย่างนี้ จึงทรงขอร้องต่างๆกันแล้วหลายครั้งว่าเตมียกุมารลูกรักนะพ่อและแม่รู้ว่าลูกนะไม่มีเป็นใบ้เพราะปากเพราะหูและเท้าอย่างนี้ไม่ใช่ของคนใบ้คนหนวกและคนง่อยเปี้ยเลยลูกเป็นบุตรที่รักของพ่อและแม่ปรารถนาจะได้มาลูกอย่าให้พ่อและแม่ต้องพินาศเสียเลยจงปลดเปลื้องข้อครหาจากราชสำนักในชมพูทวีปทั้งสิ้นเถิด
เออต้องบอกงี้ก่อนว่าจริงๆทำไมพ่อแม่เขาเขาเชื่อมั่นว่าลูกเขา ไม่ได้เป็นอะไรเลยต้องอย่าลืมว่าต้นเรื่องในเรื่องมันคือมันมีเรื่องเต็มอย่าลืม คือตอนแรกเขาไม่ได้ลูกแล้วก็ทำพิธีบูชา
อืม
ถูกไหมกว่าจะได้ลูกมาได้มายาก แล้วเขาก็รู้ว่าเทวดาให้มา เพราะฉะนั้นจะเป็นง่อยเปี้ยอย่างนี้ไม่ได้นึกออกไหม
อืม
เขารู้ว่าเด็กที่มาผิดปกติมนุษย์มนาเขามีความสามารถเลยมนุษย์มนาเขา เขาก็เลยขอร้องแล้วขอร้องอีกเขารู้ว่าความจริงมันไม่ใช่อย่างนี้ความจริงพระอินทร์ให้มามันจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะครับอืม
อืม
พระกุมารนั้นแม้พระราชมารดาพระบิดาทรงขอร้องอยู่อย่างนี้ก็บรรทมทำเป็นไม่ได้ยิน ลำดับนั้นพระราชารับสั่งให้บุรุษผู้ฉลาดตรวจดูพระบาททั้งสองช่องพระกันทั้งสองพระชิวหาและพระหัตถ์ทั้งสองของพระมหาสัตว์แล้วทรงสดับคำที่อมาตย์กราบทูลว่าบัดนี้ผู้ชำนาญการทายลักษณะกล่าวว่าภิว่าพระบาทเป็นต้นของพระกุมารนี้เหมือนของคนไม่ง่อยเปี้ยเป็นต้นพระกุมารนี้ก็เห็นไม่เป็นง่อยเปี้ยใบ้และหนวกจริง เห็นจะเป็นคนกาลกินีนี่เป็นแน่เลย เมื่อคนกาลกินีเช่นนี้อยู่ในพระราชวังจะปรากฏอันตรายสามอย่างคืออันตรายของชีวิตหนึ่งอันตรายของเศวตฉัตรหนึ่งและอันตรายของพระมเหสีหนึ่ง แต่ในวันประสูติเพื่อมิให้พระองค์ทรงเสียพระทัยนะ จึงกล่าวว่ากุมารนี้มีบุญญาลักษณะครบถ้วนทรงกลัวภัยอันตรายจึงมีพระบัญชาว่าพวกท่านจงให้กุมารนั้นบรรทมในรถ อวมงคลนำออกทางประตูหลังแล้วฝังเสียที่ป่าช้าผีดิบ
คือเรื่องมันเป็นประมาณว่า เนื่องจากว่าวันที่พระราที่ราชกุมารเกิดใครๆก็จะ ทำนายลักษณะว่าเด็กคนนี้เป็นคนมีบุญญาธิการสูง
อืม
พระอินทร์ให้มาอะไรเงี้ยแล้วโดยลักษณะจากมือเท้าแล้วเป็นคนมีบุญเปี่ยมบุญ อย่าว่าแต่ประเทศเดียวเลยจะได้เป็นแม้แต่พระเจ้าจักรพรรดิ นะว่างั้นเถอะแต่ทำไมวันนี้ขยับไม่ได้พราหมณ์เลยเอาทำไงวะเนี่ย สิบหกปีผ่านไปคำทำนายมันผิดว่ะ
อืม
ทำไมก็เลยแก้เก้อกันด้วยเมื่อกี้แหละว่าจริงๆลักษณะมันไม่ใช่คน เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ที่แรกพวกข้าพเจ้ารู้อยู่แล้วหมอดูก็ต้องมั่วใช่ไหม
อ่า
ถูๆไถๆไปเรื่อยนึกออกไหม
เออ
อืมก็เลยบอกว่าจริงๆก็รู้ตั้งแต่เกิดแล้วฤกษ์ยามมันเกิดไม่ดี ใช่ไหมโดนเทวดากลั่นแกล้ง
อืม
ว่างั้นเถอะจริงๆมันตัวกาลกินีเทวดาจะแกล้งเรา อย่าให้อย่าให้อยู่ในราชสมบัติไม่งั้นถ้าให้คนอย่างนี้อยู่นานนานไปกว่านี้เดี๋ยวราชสมบัติจะมีภัย เห็นไหม อ่ะประมาณนั้น